เว็บไซต์คนก็แบบเอ้ยไปจับว่าคำนี้มันก็ยังไม่ได้
อ่ะ
เออมันธรรมธรรมดา
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ไอ จี โมโพสต์ไปหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโมมีห้าเรื่องที่สำคัญ มีเรื่องนี้ก็คือเรื่องการโดนโพสต์คำหยาบเอ้ยโดนขึ้นปกด้วยคำหยาบ
อืม
เรื่องการเลี้ยงลูกบุญธรรม
อืม
เรื่องอ่า เรื่องไปพัทยา
อืม
เรื่องอะไรต่างๆนานาแต่เพราะอะไรคะวันนี้พี่ๆถึงได้หยิบเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาทำไมต้องเป็นโม
อืม
ทำไมถึงไม่หยิบเรื่องดีๆมาถามโมบ้าง
อืมอืม
เนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ไม่แต่เรื่องดีๆเราก็ถามนะเรื่องแบบทำบงทำบุญอะไรอย่างงี้
อันนั้นมันเป็นเดือนที่แล้ว
อืมอืมแต่ว่ามันเหมือนแบบว่าเป็นไอจีที่ ขึ้นมาตอนนี้ไงคนก็
เออ
ก็โมโมโพสเท่ากันโมโพสวันเดียวกันอย่างเช่นโมตั้งโครงการทำดีทำเลยขึ้นมาโมเพิ่งตั้งกับเพื่อนๆดารา
เลยเหมือนจุด อืม อืมอืม
อืม
ก็ไม่มีใครถาม
อืมเหมือนเป็นการว่าสื่อทางอ้อมไหมคะโมถ้าการเป็นการพูดแบบเนี้ย
อืม
ก็เป็นคำถามมากกว่าค่ะไม่ได้ว่าหนูว่าตรงไหนคุณพี่หนูยังไม่ได้มีคำหยาบคายออกมาเลยเพียงแต่ว่ามันมีคำถามที่ค้างคาใจเราว่าเพราะอะไรถึงเป็นเรา
อืม
อ่า
อืมอืมอืม